หากคุณเกิดราศีธนูหยุดเลื่อนคลิปนี้นะครับเพราะในวันที่ 23 ธันวาคม ปี 2568 ดาวพฤหัสบดีนะครับเป็นดาวประจำตัวคุณยกจากจุดมรณะจากจุดพินทุบาทเข้าสู่จุดที่ 7 นะครับได้องค์เกณฑ์ด้วยนะครับนะคือวันที่ 23 ธันวาคมไป 30 พฤษภาเนี่ยประมาณ 5 เดือนโดยประมาณ ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นตัวแทนของคำว่าตัวตนอัตตาและบ้านครอบครัวรากฐานชีวิตโคจรไปภพที่เกี่ยวข้องกับหุ้นส่วน partner คู่ชีวิต แปลว่าดวงคุณจะเดินทางด้วยคนและสัญญา และนี่คือช่วงที่ความสัมพันธ์หนึ่งครั้งอาจทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนสถานะชาวราศีธนูภพที่ 7 คืออะไรคู่ครองคนรักหุ้นส่วนลูกค้าคู่สัญญาคู่กรณี คือคนที่คุณต้องตกลงด้วยและต้องแชร์อนาคตด้วยดาวพฤหัสคือดาวแห่งการขยายโอกาสความเมตตาและการเติบโต นะเข้าเรือนที่7นะโอกาสใหม่มาจากการร่วมมือมาจากคนรักคู่ครองเพศตรงข้ามคู่ค้าหุ้นส่วนคู่สัญญาดีลมาสัญญามาลูกค้ามาคนที่มีอิทธิพลต่อชีวิตคุณเข้ามาแต่พฤหัสเป็นเจ้าเรือนภพ1และ4ของคุณด้วยแปลว่าคนที่เข้ามาจะกระทบถึงภาพลักษณ์ชื่อเสียงตัวตนของคุณภพที่1บ้านครอบครัวที่อยู่ทรัพย์สินรากฐานชีวิตคือภพที่4พูดง่ายๆคุณไม่ได้แค่คบใครเพิ่มแต่คุณกำลังเลือกอนาคตผ่านคนที่คุณจับมือด้วยฉะนั้นนะครับดาวพฤหัสอยู่ตำแหน่งเนี้ย นะยกได้องค์เกณฑ์คุณเกิดราศีประเภทคนราศีนระเนี่ยนระคือโสราชีโววุโทสุโกเล่าสหัตตนุพันธุเขาเอาปัตนิและลาภานะฮะถ้ามีดาวพฤหัสอยู่ในจุดปัตนินะฮะได้องค์เกณฑ์ได้อุดมเกณฑ์ฉะนั้นช่วงนี้ราศีธนูส่วนใหญ่จะเจอ1ใน5เหตุการณ์นี้1ลูกค้าคู่ค้าตัวจริงเข้ามามีคนติดต่อมาแบบจริงจังอยากร่วมงานอยากให้คุณเป็นคนดูแลหรืออยากให้คุณรับหน้าที่ใหญ่รายได้โตเพราะมีคนเชื่อใจ2เซ็นสัญญาหรือทำข้อตกลงมากขึ้นดีลมาเป็นชุดงานที่เคยคุยลอยๆจะเริ่มมีสัญญาเอกสารเงื่อนไขมีตัวเลขจริงแต่ต้องระวังเรื่องอ่านรายละเอียดให้ครบ นะ3เปลี่ยนบทบาทจากทำคนเดียวทำเป็นทีมนะฮะ คือนี่คือช่วงที่ราศีธนูหลายคนจะรู้ว่าฉันไปไกลกว่านี้ไม่ได้ถ้าฉันยังทำทุกอย่างคนเดียว พฤหัสเรือนที่7ไปเนี่ย5เดือนเนี้ยนะครับ บังคับให้คุณโตด้วยการร่วมมือ ฉะนั้นนะครับ4คุณจะได้คู่แข่งคู่กรณีที่ทำให้คุณต้องอัปเกรด ภพที่7เนี่ยไม่ได้มีแค่คนรัก มีคู่แข่งด้วย บางคนจะมีคนท้าทายแข่งราคาแข่งผลงาน ฟังดูเหมือนลบแต่จริงๆคือแรงผลักดันให้คุณอัปเกรดมาตรฐาน 5 ชื่อเสียงมากขึ้นเพราะคนพูดถึง ภพที่7เนี่ยคือการสะท้อนช่วงนี้คนจะพูดถึงคุณง่ายขึ้นทั้งชมทั้งวิจารณ์และนี่คือบทเรียนใหญ่คุณจะโตเมื่อคุณไม่สั่นไหวกับคำคน ฉะนั้นนะครับถ้าคุณโสดนี่คือช่วงที่คนธนูมีสิทธิ์เจอคนจริงจังเจอคนที่พร้อมคุยอนาคตหรือเจอคนที่ทำให้คุณอยากสร้างบ้านอยากลงหลักปักฐานแต่ต้องเตือนพฤหัสทำให้มองโลกสวยได้ คุณอาจให้เครดิตคนเร็วเกินไปดังนั้นดูการกระทำมากกว่าคำพูด ถ้ามีคู่จะคุยเรื่องอนาคตจริงจังขึ้นย้ายบ้านซื้อของใหญ่วางแผนครอบครัววางระบบเงินร่วมกันด้านร้ายที่มักเกิดถ้าความสัมพันธ์เดิมคลุมเครือหรือไม่ชัดเจนเรื่องขอบเขตช่วงนี้จะถูกบีบให้ชัดเพราะภพที่7คือภพของคำสัญญาไม่ชัดจบชัดจะโตฉะนั้นนะครับ ในช่วงนี้นะครับเงินช่วงนี้ผูกกับ3เรื่องดีลสัญญาลูกค้า 2 ค่าใช้จ่ายบ้านครอบครัวที่อยู่อาศัยและภาพลักษณ์แบรนด์ความน่าเชื่อถือเหตุการณ์ที่มักจะเกิดขึ้นบางคนเนี่ยจะได้เงินก้อนจากการปิดดีลได้รายได้เพิ่มจากฐานลูกค้าประจำมีรายจ่ายก้อนเกี่ยวกับบ้านซ่อมย้ายซื้อของเข้าบ้านลงทุนพื้นที่ทำงานที่บ้านหรือเริ่มทำธุรกิจที่บ้านแล้วเงินเริ่มเข้ามา คำเตือนอย่าให้ความเกรงใจทำให้คุณตั้งราคาต่ำภพที่7คือการแลกเปลี่ยนอย่างยุติธรรมคุณต้องตั้งขอบเขตให้ชัดว่าคุณค่าคุณเท่าไหร่ฉะนั้นมันจะมีช่วงพฤหัสพัก ช่วงเนี้ย23 ธันวาคมจนถึง19 มีนา69นะ คือเป็นช่วงที่ทบทวนย้อนกลับแก้สัญญาหมายถึงลูกค้าเก่ากลับมาดีลเดิมที่ค้างกลับมาเคลียร์คนเก่าทักมาทั้งรักแลกงานหรือการเจรจาที่คิดว่าจบกลับมาเปิดใหม่ด้านดีได้โอกาสแก้ข้อผิดพลาดได้เงินตกค้างได้เงินจากงานเก่าได้รีวิวเครดิตกลับมาด้านร้ายนะครับสัญญาเลื่อนเงินช้าเงื่อนไขเปลี่ยนการสื่อสารคลาดเคลื่อนอย่ารีบเซ็นเพราะกลัวเสียโอกาส ใช้ช่วงนี้เป็นช่วงตรวจสอบมันจะมีช่วง20มีนาจนถึง5เมษายนปี69พฤหัสมนเดินช้าเหมือนจักรวาลให้คุณได้หยุดคิดเหตุการณ์ที่มาเกิดคุยแล้วไม่ค่อยคืบนัดเลื่อนต้องรอคำตอบอารมณ์จะเริ่มถามตัวเองว่าฉันเลือกคนนี้ดีลนี้สนุกไหมฉะนั้นวิธีใช้ช่วงมนให้กลายเป็นทองเนี่ยนะฮะก็คือปรับสัญญาให้รัดกุมวาง KPI ขอบเขตงานวันจ่ายเงินเคลียร์ความคาดหวังให้ตรงทำช่วงนี้ดีหลังจากนี้จะไหลลื่นมากฉะนั้นนะครับช่วงนี้ผมอยากให้คุณจำประโยคหนึ่งไว้เบเน่บาวนักวิจัยด้านความกล้าและขอบเขตความสัมพันธ์เคยสรุปไว้ความว่าดังนี้การตั้งขอบเขตคือการเคารพตัวเองแม้ต้องทำให้บางคนผิดหวัง และนี่คือบทเรียนของดาวพฤหัสเรือนที่ 7 คุณจะรวยขึ้นไม่ใช่เพราะคุณให้มากขึ้น แต่เพราะคุณให้ถูกคนและให้ด้วยขอบเขตที่ถูกต้องฉะนั้นราศีธนูช่วงนี้อย่าถามว่าฉันจะสำเร็จไหม ให้ถามว่าฉันจะจับมือกับใครและฉันจะเซ็นสัญญาอะไร เพราะคนที่เข้ามาในช่วง 23 ธันวา ปี 68 นี้เนี่ยอาจไม่ใช่แค่คนผ่านทาง แต่คือประตูไปสู่สถานะใหม่ของชีวิตคุณฉะนั้นนะครับบางคนเกิดงานร่วมกับคู่ได้ partner ใหม่ได้หุ้นส่วนได้ต่างเพศเข้ามาชอบนะฮะเกิดขึ้นก็เป็นไปได้ ราศีธนูผมจะพูดตรงๆแบบไม่อ้อม ถ้าคุณรู้สึก สะดุดในใจ แปลว่ามันโดนจริงนะ คุณไม่ใช่คนไม่มีดวง คุณไม่ใช่คนไม่เก่ง แต่ปัญหาเงินของ ธนูเนี่ยจะมาจากนิสัยลึกๆที่คุณใช้มันซ้ำๆจนชีวิตวนอยู่ที่เดิม แผลที่หนึ่งเนี่ย คือคุณเชื่อในโอกาสมากกว่าเชื่อในระบบ ราศีธนูเป็นราศีแห่งความหวังและความเชื่อ คุณเชื่อว่าโอกาสจะมาเชื่อว่าเดี๋ยวก็รอด เชื่อว่าฟ้าจะเปิดทาง แต่ความจริงคือคุณเชื่อความรู้สึกมากกว่าการวางระบบเงิน ลงทุนเพราะรู้สึกใช่ เริ่มเพราะตื่นเต้น เปลี่ยนทางเพราะเบื่อ หยุดเพราะไม่สนุก เงินเลยมาไวและไปไวพอๆกัน แผลที่สองรักอิสระจนไม่ยอมอยู่กับอะไรนานพอ ธนูไม่ชอบถูกผูก ไม่ชอบกรอบ ไม่ชอบอะไรที่ต้องทำซ้ำ ปัญหาคือความมั่งคั่งต้องการความต่อเนื่อง คุณเริ่มเก่ง พุ่งแรง แต่พอถึงจุดที่ต้องทำยาวๆ คุณอยากไปทางใหม่ทันที นี่คือเหตุผลที่ธนูเริ่มได้ทุกอย่าง แต่ไม่ค่อยได้ผลลัพธ์ยาวทักทีนะครับ แผลที่ 3 ใช้เงินเพื่ออิสระมากกว่าสร้างอิสระ คือธนูเนี่ยใช้เงินเก่งไม่ใช่เพราะฟุ่มเฟือย แต่เพราะคุณไม่รู้สึกติด คือไม่อยากรู้สึกติดคุณไม่อยากรู้สึกติด อยากไปไปอยากเปลี่ยนเปลี่ยนอยากพักใช้เงินซื้ออิสระ อยากหลุดจากความอึดอัดจ่ายทันที แต่คุณรู้ไหมเงินที่ควรสร้างอิสระระยะยาวเนี่ยกลับถูกใช้ไปกับอิสระระยะสั้น แผลที่ 4 มั่นใจในตัวเองสูง แต่ไม่ค่อยทบทวนความผิดพลาด ธนูไม่ชอบมองย้อน ไม่ชอบเสียใจนาน ไม่ชอบจมกับความผิดพลาด แต่การไม่ทบทวนทำให้คุณพลาดซ้ำเรื่องเงินกับ pattern เดิม คนเดิมการตัดสินใจเดิม แล้วคุณก็บอกตัวเองว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเริ่มใหม่ ทั้งที่มันเจ็บซ้ำเรื่อยๆ แผลที่ 5 อยากสำเร็จใหญ่ แต่ไม่อยากเริ่มจากฐานเล็ก ธนูมองไกลอยากไปให้ไกลอยากสำเร็จแบบก้าวกระโดด แต่คุณไม่ชอบสร้างฐาน คุณไม่ชอบสะสม คุณไม่ชอบค่อยค่อยโตอ่ะทั้งที่ความมั่งคั่งจริงเกิดจากฐานเล็กที่มั่นคง ไม่ใช่การกระโดดเสมอไป ราศีธนูสิ่งที่ขวางความมั่งคั่งของคุณน่ะไม่ใช่โชค แต่คือความใจร้อนที่ปลอมตัวมาในชื่ออิสระนะครับ ผมมีทางออกที่ไม่ขังอิสระของธนู ข่าวดีคือว่าธนูเนี่ยไม่ต้องกลายเป็นคนเคร่ง ไม่ต้องถูกบังคับ ไม่ต้องทิ้งอิสระ แต่แค่ต้องมีกฎที่ทำให้อิสระของคุณคือรายได้ระยะยาว คอร์ส100 กฎแห่งความมั่งคั่งของราศีธนูถูกออกแบบมาเพื่อคนรักอิสระ คนเริ่มเก่ง คนมองไกล แต่ยังไม่รวยอย่างที่ควร กฎที่ช่วยให้คุณโฟกัสโดยไม่อึดอัด สร้างรายได้ที่ไม่ต้องวิ่งตลอดเวลา ใช้เงินอย่างฉลาดไม่ใช่ตามอารมณ์ทำให้ความเชื่อของคุณกลายเป็นผลลัพธ์จริงเพราะนั้นยังมีนักเรียนผมคนหนึ่งอายุ 35 ปี ตกงานไม่มีเงินใช้ชีวิตแบบไปตามโอกาสมาตลอด แต่เธอเริ่มจากการทำกฎไม่กี่ข้อที่สอนให้เธอในคอร์สเนี้ยนะหยุดวิ่งตามอิสระชั่วคราวและสร้างอิสระระยะยาวแทนเพียง 35 วันนะครับ เงินก้อนแรก 2 ล้านบาทเข้ามาในชีวิตเธอ เธอบอกว่าหนูเพิ่งเข้าใจว่าอิสระจริงๆ ไม่ได้มาจากการหนี แต่มาจากการวางระบบที่ถูกต้องเพราะนั้นราศีธนูคุณเกิดมาเพื่อเติบโตเพื่อเดินทางเพื่อมีชีวิตที่กว้างกว่าคนอื่น ปี 69 นี้อย่าให้อิสระของคุณกลายเป็นข้ออ้างที่ทำให้คุณไม่รวย ถ้าคุณพร้อมรักษาบาดแผลเรื่องเงิน และอยากมีอิสระแบบไม่ต้องกังวลอีกต่อไป พิมพ์คำว่าธนูมั่งคั่งแล้วทักไปหาแอดมิน แล้วเขาจะส่งรายละเอียดให้ทันทีข้อนี้กลั่นมาจากปรัชญาโหราศาสตร์การเงิน ปรัชญาความมั่งคั่งนะ โหราศาสตร์จิตวิญญาณก็คือหลายแขนงอะนะฮะที่ผมศึกษาโหราศาสตร์มาตั้งแต่อายุ 12 และประสบการณ์ที่ผมดูดวงมหาเศรษฐีจำนวนมาก ผมได้เห็นรหัสเงินที่เป็น pattern ซ้ำๆๆเกิดขึ้นนะฮะเพราะนั้นในคอร์ส100 กฎแห่งความมั่งคั่งของราศีธนูที่จะพาคุณไปปลดล็อกศักยภาพทางการเงินของคุณ ทักไปหาแอดมินเลย ใช้คอร์สนี้พลิกชีวิตและเป็นของขวัญปีใหม่ในช่วงดาวพฤหัสบดีเล็งดวงชะตา คุณมีโอกาสได้ความรู้ดีนะในองค์ความรู้ใหม่เข้ามาเปลี่ยนชีวิต